ตำนานทหารไทยใหญ่ นักรบแห่งภูผา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนเทือกเขาสูงแห่งแผ่นดินไทยใหญ่ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ทำนาล่าสัตว์ และรักษาวัฒนธรรมของบรรพบุรุษไว้ แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบสุขก็ถูกทำลายลง เมื่อกองทัพศัตรูจากดินแดนไกลโพ้นยกพลมาหมายยึดครองหมู่บ้าน พวกเขาเผาทุ่งนา ทำลายบ้านเรือน และจับชาวบ้านไปเป็นเชลย ชาวบ้านที่เหลือหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าลุกขึ้นสู้ ในยามที่ทุกอย่างดูสิ้นหวัง มีชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวออกมาจากฝูงชน เขาชื่อว่า ขุนสายฟ้า นักรบหนุ่มผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยว เขาเป็นบุตรชายของอดีตทหารกล้าแห่งไทยใหญ่แม่ย่างหนุ่ม แต่เขาได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก แผ่นดินของเรา บรรพบุรุษของเราจะไม่มีวันตกเป็นของศัตรู ขุนสายฟ้ากล่าวด้วยเสียงหนักแน่น เขารวบรวมชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน ฝึกพวกเขาให้ใช้อาวุธและกลยุทธ์รบแบบกองโจร กลางดึกคืนนั้น ขุนสายฟ้าและพรรคพวกบุกเข้าไปยังค่ายศัตรู พวกเขาใช้ความมืดและความชำนาญในภูมิประเทศเป็นอาวุธ พวกทหารไทยใหญ่เคลื่อนตัวเงียบเชียบราวกับเสือภูเขา พวกเขาใช้ธนูดาบและกับดักจากป่าเล่นงานศัตรูทีละน้อย จนข้าศึกเริ่มหวาดกลัว การรบดำเนินไปหลายวัน ในที่สุดกองทัพศัตรูก็พ่ายแพ้ พวกเขาถอยร่นออกจากดินแดนไทยใหญ่ ชาวบ้านที่ถูกจับตัวไปได้รับการปลดปล่อย หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ขุนสายฟ้ากลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน และตำนานของเขาถูกเล่าขานต่อมารุ่นแล้วรุ่นเล่าว่านักรบไทยใหญ่แม้ตัวเล็ก แต่หัวใจยิ่งใหญ่ดั่งขุนเขา นิทานเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้น หากคุณต้องการให้เพิ่มรายละเอียด หรือปรับแก้ไขอะไร บอกได้นะ